ครับผมจ๊ะเอ๋มือหนึ่ง วันนี้เข้าห้องซ่อมครับ มี2อย่าง เครื่องควบคุมรั้วไฟฟ้ากับกาน้ำร้อนนะครับ ซ่อมกาน้ำร้อนก่อนที่เราใช้อยู่ทุกวี่ทุกวันนะครับคล้ายๆกับกระทะไฟฟ้าที่ผมลงไปให้ดูนะครับ ก็จะมีตัวนี้ มาเช็ค อันดับแรกเช็คสายก่อนนะครับมันจะมีขั้วอยู่2ขั้วนะครับนี่ เห็นแดงๆไหมเนี่ย วัดสายใดสายหนึ่งกับ ขั้วนี่ครับตั้ง R คูณ1หรือ R คูณ10ก็ได้ครับ ครับ จับปลั๊กข้างใดข้างหนึ่งนะครับ นี่ แล้วก็อีกสายหนึ่ง ที่ ตัวไหนตัวหนึ่งจะมีสองช่องนะครับ1 2 2ช่องนะครับ จีช่องตัวนี้เรียกว่าสายนี้ครับ สายในนะครับ สายในไม่ขาด ตัวสายนอกนะครับตัวสายนอก สายนอกต้องเป็นตัวนี้นี่ไม่ขาดนะครับ มิเตอร์ขึ้นนะครับเดี๋ยวให้ดูไป เช็คตัวนี้นะครับ นี่คือเส้นนี้ กับตัวนอกนะครับตัวนอกมิเตอร์ขึ้นนะครับ เดี๋ยวจะกลับข้างที่นี้ เช็ค ตัวในนะครับที่นี่ตัวในจะมีสองช่องนะครับตัวใน ดูตัวใน นี่ครับ ตัวในเข็มขึ้นนะครับ แสดงว่าไม่ขาดนะครับตัวนี้ก็ตัดปัญหาไปครับ ถ้าขาดก็ต้องไล่ดูนะครับ ดู ขดลวด หรือมี2ตัวนะครับมี2ขั้วนะครับ มันจะลงไป ชนกันนะครับมีเดือยตรงเดือยนะครับ ตัวนี้ก็ วัด เป็นวงนะครับวงในวงนอกนะครับนี่ ตัวนี้ไม่ขึ้นนะครับไม่ขึ้น ต้องถอดก้นดูครับ ถอดก้นดู สวิตช์ด้วยครับสวิตช์เปิดอยู่นะครับ ต้องกดเปิดสวิตช์เปิดปิดเปิดดูด้วยนะครับ มันขาดไม่ขาดบางทีสวิตช์ปิดอยู่มันจะไม่ขึ้นนะครับ ต้องเปิดสวิตช์ไปถ้าไม่ขึ้นคือดูข้างในครับนี่ก็ถอดดูข้างในครับเดี๋ยวถอดให้ดู มันก็จะมีน็อตอยู่3ตัวนะครับ ตัวที่หูตัวหนึ่งแล้วก็ที่ก้น อีก3นะครับ3 4 4ตัวนะครับ4ตัวนี้ต้องถอดน็อต4ตัวนี้ออกนะครับหมุนน็อตก็ดึงออกมาเลย นะครับ แล้วก็มีที่หูด้วยนะครับที่หู ที่ข้างบนด้วยนะครับตัวนี้ฝาตัวนี้ ดึงนะครับดึงงางออกมานิดเดียวเนี่ยออกแล้วครับ นี่จะมี2ตัวนะครับ2ตัวนึงนี่ครับ ทั้งหมด3 4 5 6 6ตัวครับทั้งหมดน็อต6ตัวนะครับ นี่ครับออกมาแล้ว นี่สวิตช์นี่สวิตช์นะครับ นี่สวิตช์ ปิดเปิดนะครับ เช็คก็เช็คสองเส้นนี้ครับปิดเปิดเสียไหม สวิตช์นะครับจับ สองเส้นนี้ ปิดเปิดนะครับ จับสายสองเส้นนะครับ มีที่หุ้มอยู่นะครับมันจะมี ท่อหดหุ้มอยู่ต้องแกะ ออกใหม่นะครับ เส้นหนึ่ง ครับผมวัดแล้วก็สวิตช์ไม่ขึ้นนะครับถอดน็อตตัวนี้ออกมาเลย ถอดน็อตเอาสวิตช์ออกมาเลย ยกสวิตช์ออกมาตัวนี้จะเป็น คล้ายๆใบเมทอนนะครับมันจะ ดีดนะครับดีดตัวเวลาร้อนจะดีดตัดนะครับ ดีดตัดนะแล้วก็กดใหม่นะครับกดใหม่ก็จะเริ่มทำงานใหม่นะครับพอมันร้อนได้ที่มันก็จะตัดดีดนะดีดอย่างนี้นะครับแต่วัดดูแล้วไม่ขึ้นเลยครับ สวิตช์ตัวนี้ไม่ขึ้นนะครับ มันขาด นี่ขาดตรงขานี่ครับนี่ครับตรงขาเลยนี่ เห็นไหมครับ นี่ ขาตรงนี้มันขาดนะครับ นี่ มันไม่ต่อกับจากสายนี้มาครับมันจะต่อจากสายนี้มาแต่ตรงนี้มันขาดออกนะครับเนี่ยรอยมัน วัดดูมันไม่ต่อถึงกันนะครับมันไม่ต่อถึงกันนะครับ สวิตช์ตัวนี้เสียนะครับ ต่อตรงได้ครับต่อตรงได้แต่มันจะไม่ตัดนะครับอันตรายนะครับเราต้องนั่งเฝ้าครับตัวสวิตช์ตัวนี้ต่อใส่กันได้ ก็จะทำงานเลยนะครับแต่เราต้องนั่งเฝ้านะครับแล้วเราไปนั่งเฝ้า แล้ว ไฟไหม้ได้ครับช็อตได้ครับเวลาน้ำแห้งครับมันจะไม่ตัดนะครับ ต้องเปลี่ยนสวิตช์นะครับเปลี่ยนสวิตช์ สวิตช์ตัวนี้มาเปลี่ยนนะครับ นี่จะมีตัวนี้ถอดออกมา สวิตช์กาน้ำร้อนนะครับ ถอดจ็อกเก็ตตัวนี้ออกมาครับ เอาตัวนี้ไปซื้อมาเปลี่ยนนะครับตัวนี้ไม่แพงครับไม่กี่บาท นี่ครับ ดึงออกมาแล้ว ตัวนี้ไปซื้อครับ สวิตช์ตัวนี้ครับ ถ้าต่อตรงก็นี่ครับฉุกเฉินนะครับแต่ต้องนั่งเฝ้านะครับนี่สองสายเส้นนี้ เอาใส่กันเลยนะครับ ก็จะติดเลยนะครับ จะลองทำให้ดูนะครับแล้วก็จะถอดก้นให้ดูอีกตัวหนึ่งที่เสียนะครับอยู่ตัวตูดนะครับตัวตูดถอดน็อต3ตัวนะครับ อีกตัวหนึ่งที่มันเสียนะครับ เดี๋ยวจะ จี้ตรงให้ดูครับร้อนนะครับ ทำให้ดูนี่ตัวนี้เสียแล้วครับนี่ ตัวนี้ขาด หรือว่าต่อตรงเชื่อมได้ครับบัตรกรีนะครับถอดออกมาครับถอดมาซ่อมได้บัตรกรี ตรงตัวนี้ครับตัวนี้ให้มันต่อกันกับตัวนี้นะครับ แต่แกะออกมาแล้วบางที กลับเข้าไม่ได้นะครับ แกะตัวนี้ออกมานะครับ เดี๋ยว จะแกะให้ดู หักเลย หักเลยหักเลย แกะออกมาก็หักเลย ครับ จะมีสองเส้นนะครับจะมา ครับ แตะเปิดนะครับ ให้ดูก้น ดูตูดดูตูดเราจะพาดูตูด อีก3ตัวนี้ ถ้าสวิตช์ไม่เสียนะครับถ้าสวิตช์ไม่เสียกับตัวนี้ไม่เสียที่เหลือก็ตูดนะครับดูตูด ไปตาม step นะครับ นี่ step ที่3ครับ step ที่3ดูตูดในนี้ ถ้าวัดดูแล้ว สวิตช์ไม่เสียนะครับที่วัด2สายที่บอกนะครับ ที่เหลือก็ตูดที่นี่นะครับ ไม่อันตรายครับเราไม่ได้มีไฟนะครับมันไม่มีไฟตกค้างครับพวกนี้ครับไม่เหมือนทีวีนะครับ เราถอดปลั๊กออกทำไม่อันตรายครับไม่มีไฟตกค้างนะครับ ไฟตกค้างไม่มีนะครับนี่ก็ตูดนะครับ น็อต นี่นะครับ ตัวหนึ่งที่เสียนะครับ ตัวนี้ ไม่มีครับไม่มี thermofuse ไม่มีตัวนี้ต่อตรงอย่างเดียวครับ ต่อตรงเดียว ถ้าตัวนี้ไม่ขาดแล้วก็ขดลวดอย่างเดียวครับ นี่ตัวนี้เพราะตัวนี้มันต่อตรงนะครับจากสวิตช์นี่ครับ จากไฟตัวเส้นนี้ไปเข้าสวิตช์เส้นนี้ก็ออกมาเข้า ขดลวดความร้อน นะครับ ก็จะมาเข้าขดลวดความร้อนเลย นี่ครับขดลวดความร้อน2เส้นนี้ครับ สวิตช์เส้นนี้ ไฟจะมาเข้านี่ครับออกมานี่ ออกมานี่นะครับไฟจะเข้าเส้นหนึ่งเข้าตรงนะครับเส้นหนึ่งนะครับ เส้นหนึ่งจะออกมาเส้นนี้ เข้าฝั่งนี้นะครับเข้าตรงเลยนะครับ ฝั่งนี้นะครับอีกฝั่งนี้จะเข้าออกมาเส้นนี้ก็ผ่านสวิตช์ มาเข้าหลอดไฟด้วยนะครับสองฝั่งหลอดไฟมาถึงตรงนี้หลอดไฟก็จะติดนะครับ หลอดไฟก็จะติดแล้วก็ ออกมาเข้าขดลวดความร้อนนะครับไม่มีเทอร์โมฟิวส์ครับ ถ้า2ตัวนี้ไม่เสีย step ที่3คือ ขดลวดความร้อนแน่นอนครับเดี๋ยวจะเช็คกันดูครับขดลวดความร้อน ตั้ง R คูณ 1 R คูณ 10 ก็ได้ครับขดลวดความร้อนนะครับ ก็จับเลยครับ แต่ตัวนี้รู้แล้วสวิตช์เสียขดลวดความร้อนจะไม่เสียนะครับแต่บางทีก็เสียได้เสียพร้อมกันนะครับ เสียพร้อมกันนะครับ ขดลวดความร้อนก็จะจับสองฝั่งเลยนะครับ จับฝั่งนี้ กับฝั่งนี้ครับถ้าขดลวดความร้อนไม่เสียจะต่อตรงให้ดูนะครับต่อตรงสวิตช์นะครับ เดี๋ยวจีตัวนี้ต้องขึ้นนะครับนี่ดูครับ ดูมิเตอร์ด้วย ขึ้นนะครับ อันนี้ขดลวดความร้อนไม่เสียนะครับตัวนี้แน่นอนนะครับ นี่ครับไม่ขึ้นขึ้นนะครับขึ้นนะครับ นี่ครับ ขึ้นนะครับ จะเช็คให้ดูนะครับขึ้นนี่ครับ เดี๋ยวจับให้ดูฝั่งนี้นะครับ จับให้ดูฝั่งนี้ สองฝั่งขึ้นทั้งสองฝั่งหมดแล้วครับนี่ครับเห็นไหมเข็มขึ้น นะครับ แล้วดูตัวนี้จะมาตัววงกลมตัวในตัวนอก ตัวนอกนะครับตัวนอกนี่ตัวนี้จะตรงมาตัวนี้เลย แล้วก็ตัวในจะออกมาเส้นนี้ แล้วก็ผ่านสวิตช์ ค่อยมาเข้านะครับ นี่ครับ ค่อยมาเข้าตัวนี้นะครับนี่ครับ นี่จะออกมาเส้นนี้ ถ้าเราวัด นี่จะไม่ขึ้นนะครับวัดที่ผ่านสวิตช์นะครับจะไม่ขึ้นนะครับสองเส้นนี้ จะมาเส้นนี้ฝั่งนี้ ฝั่งเข้าหรือควบขดลวดความร้อนฝั่งนี้นะครับถ้าวัดฝั่งนี้จะขึ้นนะครับ นี่ครับ จะขึ้น ว่าฝั่งนี้จะมาเข้า ขดลวดความร้อนไม่ผ่านสวิตช์นะครับ นี่ครับที่ว่าต่อตรง ตัวนี้นะครับเดี๋ยวจะต่อให้ดูนะครับ แต่รุ่นนี้ไม่มี เทอร์โมฟิวส์นะครับคือ ขาดอย่างเดียวครับขดลวดความร้อนนะครับ เดี๋ยวจะต่อตรงให้ดู นี่ก็รู้แล้วชุดนี้ไม่เสียครับชุดในนี้ไม่เสียนะครับ เสียเฉพาะสวิตช์นะครับ สวิตช์เสียนะครับสวิตช์เสีย เดี๋ยวจะประกอบ อันนี้ก่อน ครับก็เช็คดูแล้ว ตัวฐานไม่เสีย ขดลวดความร้อนไม่ขาดเสียตรงสวิตช์นะครับตัวนี้นะครับ เอาตรงกันดูแล้วนะครับ นี่ครับ เสียบเข้าไปไฟต้องขึ้นไฟขึ้นคือร้อนแน่นอนครับ นี่ครับ นี่ครับไฟขึ้นครับคือต่อตรงนะครับนี่ไฟขึ้นทำงานนะครับนี่ตอนนี้ทำงานนะครับ ตอนนี้คือต่อตรงนะครับนี่คือจำสวิตช์นะครับ จำสวิตช์เข้าหากันนะครับนี่ครับ นี่ครับร้อนแล้วครับนี่ อายร้อนขึ้นแล้ว นี่ครับ ครับมันจะไม่ตัดนะครับที่บอกว่าสวิตช์ตัวนี้มันจะตัดนะครับมี ไอ้ นี่ นะครับ ตัวนี้มัน ร้อนแล้วนะครับเนี่ย จับดูร้อนเลยครับ เรายกออกมาตัวนี้ยกมาคือตัดจากวงจรนะครับยกมาเนี่ย คือวงจรก็จะตัดไปด้วยนะครับ เมื่อกี้ได้ยินเสียงเทอร์โมสตัตตัด จะมีตัวใน อยู่ข้างในหรือเปล่า นี่ครับ สวิตช์ตัวนี้ เราต่อตรงครับเมื่อกี้ครับทำงานนะครับ ครับนี่ลองใส่น้ำนะครับลองใส่น้ำให้ดู ต่อตรงนะครับต่อตรงนี่ ครับต่อตรงนะ สวิตช์ตัวนี้เสียนะครับ เสียง ทางเสียงมันจะมีตัวตัดในเทอร์โมสตัตตัวในอีกนะ มี2ตัวครับ สวิตช์อยู่มีสวิตช์ แล้วก็มีตัวตัดอยู่ที่ตูดตัวในมันจะตัดอยู่ครับ ต่อตรงได้ พอร้อนมันก็จะตัด ตรงที่ตูดตรงกลางนะครับจะมีเทอร์โมสตัตอีกตัวหนึ่งครับ ตัวตัดความร้อนนะครับ ตัวนี้สวิตช์ตัวนี้ปิดเปิด ปิดเปิด ปิดเปิดแล้วก็ตัดด้วยนะครับเราใช้สวิตช์ ตัวไหนก็ได้แทนนะครับตัวนี้ว่ามีตัวตัดอยู่ข้างในอยู่ ตัวตัดใน นี่ร้อนนะครับ การุ่นนี้ร้อนเร็วนะครับมันจะทำให้ความร้อนแป๊บเดียวร้อนครับ นี่ครับ เดือดละ นี่ครับ นี่ครับ ประมาณนี้ตัวนี้ก็จะตัดนะครับตัวนี้ก็จะตัดเต็กนะครับก็จะตัด ดีดลงครับดีดลง กดขึ้นคือต่อนะครับ พอร้อนได้ที่ตัวนี้ก็จะตัด แต๊กนี่ครับประมาณนี้ก็จะตัดแล้วครับ ตัวนี้ ประมาณนี้มันตัดแล้วครับเดือด นี่ ครับ แต่ตัวในมันจะตัดตอนไหนครับตอนน้ำแห้งครับ <laughs> คือน้ำแห้งมันจะตัดตัวในครับคือ สวิตช์ตัวนี้เสียนะครับหมายถึงบางทีสวิตช์ตัวนี้มันช็อตติดกันอย่างนี้ครับ แต่ตัวจะมีตัวในตัวหนึ่ง safety ครับจะตัดนะครับ คือตอนน้ำแห้งมันจะตัดไปนะครับตอนน้ำแห้ง ครับ บางทีเสียบไว้มันไม่ตัดเลื่อนนี้ครับเลื่อนนี้อย่างนี้เนี่ยตัวนี้มันช็อตติดกันนะครับ มันช็อตติดกันนะครับเนี่ยสมมติช็อตติดกันแบบต่อตรงนี้ครับมันจะทำงานตลอดนะครับจนน้ำแห้งปุ๊บจะมีตัวข้างในมันจะตัดอีกตัวหนึ่งครับมี safety ครับ safety นี่ครับแต่ปกติมันจะตัดแล้วครับตัวนี้จะตัดแล้วแต๊กนี่ครับเพราะว่ามันเดือดได้ที่แล้วครับนี่ครับ นะครับจะมี safety อยู่ครับถ้ามี safety มันก็จะไหม้ครับคือไหม้บ้านเลยครับไฟลุกอะไรครับลัดไฟฟ้าลัดวงจรไปเลยครับ ถ้าไม่มีครับเลยครับ มันมีตัวหนึ่งอยู่ข้างในอยู่มีอยู่ครับตัวหนึ่งเรียกว่ามีแค่ตัวเดียวครับตัวนี้ก็จะตัด ไอตอนน้ำเดือดนะครับน้ำเดือดไปที่อีกตัวหนึ่งจะตัดตอนน้ำแห้งครับ น้ำแห้งปุ๊บมันจะตัดเลยครับ ป้องกันไฟฟ้าลัดวงจรนะครับ จะมีครับนี่ครับนี่ก็เดือดเลยครับนี่ การุ่นนี้มันทำความร้อนแป๊บเดียวครับ เดือดแป๊บเดียว นี่ครับ นี่ครับ นี่คือต่อตรงนะครับ ยกออกก็จะตัดนะครับ ยกออกก็จะตัด นะครับ แต่บางตัวจะไม่มีนะครับสวิตช์ข้างในครับบางตัวยี่ห้อพวกจีนนะจะไม่มีตัวตัดอีกตัวหนึ่งนะครับตัดตอนน้ำแห้งจะไม่มีนะครับ อันตรายนะครับถ้าสวิตช์ตัวนี้ช็อตนะครับ ถ้ามันขาดแบบนี้ก็โชคดีไปครับถ้ามันขาดตรงนี้มันก็จะ ไม่ทำงานนะครับแต่ถ้าช็อตเดี๋ยวทำงานตลอดนะครับสวิตช์ตัวช็อตมันจะมีช็อตได้นะครับช็อตติดกันเลย นะครับ ตัวนี้แต่ตัวนี้มันขาดนะครับสวิตช์ตัวนี้มันขาด นะครับ ร้อนนะครับน้ำร้อน แบบที่ผมลองให้ดูตอนแรกครับไม่มีน้ำครับใช่ไหมมันตัดนะครับมันก็จะตัดไปตอนแรกที่ไม่ใส่น้ำนะครับ ที่ผมเสียบตอนแรก ที่มันตัดแต๊กนะครับคือ ไม่มีน้ำนะครับเสียบแป๊บเดียวมันร้อนมันก็ตัดไปแล้วครับก็เอาน้ำมาใส่ลองให้ดูครับมันจะไม่ตัดถ้าน้ำไม่แห้งนะครับ นี่ครับ น้ำเหลือนิดเดียว
อย่างที่สองเอาน้ำมันจะบาท จะจอยเด้
ครับสรุปก็สวิตช์เสียครับ ซื้อสวิตช์มาใส่ก็ใช้ได้ครับนี่ ต่อตรง ชึบทำงาน สวิตช์ตัวนี้เสียครับสรุปโอเคครับผม